สวยสวยมากค่ะ อดใจไม่ได้มาถ่ายมาถ่ายคลิปใกล้ๆอีกอีกอีกทีนึง แล้วก็จะไปหาชื่อของเขามาฝากเพื่อนๆ ดอกคล้ายดอกเยเบล่าเลยนะคะ สีม่วงสดสวยมากค่ะ โอ้โห เขาขึ้นเลื้อยไปตาม <coughs> ไปตามไปตามหาดทรายก็ ก็งามตลอดเลยนะคะ บางทีเกาะโขดหินอยู่ก็มี ดอกไม้ป่าชนิดนี้นะคะ สวยงามมาก ริมชายหาด warilla บีช ในรัฐนิวเซาท์เวลส์ประเทศออสเตรเลีย ดอกไม้ขึ้นเองตามธรรมชาติก็ออกดอกสวยงามค่ะ แบ่งปันความสุขที่แท้ทรู ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ